พรีวิวฟุตบอล เอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูล มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ มาดูเชลซี เชลซีกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมกลางสัปดาห์ หลังบุกไปถล่มลีดยูไนเต็ดแบบขาดลอย 3-0 ซึ่งก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้พอสมควร ส่วนใน เอฟเอคัพพวกเขาผ่านคริสตัลพาเลซมาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ด้วยสกอร์ 2-0 ในรอบ 4 ทีมสุดท้าย โดยเกมนี้จะเป็นการพบกันในรอบชิงชนะเลิศหนที่ 2 ในรอบไม่กี่เดือนของทั้งคู่ หลังจากนัดแรกเป็นสิงห์บลูที่พลาดจุดโทษอย่างน่าเสียดายในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ความพร้อมก่อนเกมยังไม่สามารถใช้มาเตโอโควาซิช คาลัม ฮัสซันโอดอย และเบนชีเวลในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนแล้ว ในรายของเอ็นโกโล กองเต้ยังคงต้องรอลุ้นความฟิตก่อนลงสนามอีกครั้ง ค่า 11 ตัวจริงผู้เล่นของเชลซี ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ กองหลังมีอัปริกัวต้า เตียโกซินวา ลูดิเกอร์ แบ็คขวาเป็นลิสเจม แบ็คซ้ายเป็นอลอนโซ กองกลาง 2 คนมีจอร์จินโญ่ ลอฟตาชีก ส่วนแนวรุกมีเมสันเมาส์ ลูกากู และพูลิซิต มาดูฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ทีมของเยเจนคล็อปเพิ่งจะเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่า มา 2-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้พวกเขายังคงไล่ตามแมนซิตี้จ่าฝูงอยู่ 3 คะแนนกับเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้อีก 2 นัด แต่ผลต่างประตูได้เสียยังเป็นรองถึง 7 ลูก ส่วนในรายการนี้พวกเขาเฉือนเอาชนะเรือใบสีฟ้ามาได้ 3-0 3-2 เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเข้าชิงชนะเลิศได้ถึง 3 รายการในฤดูกาลนี้ของพลพรรคหงส์แดง ความพร้อมก่อนเกมด้านโรแบร์โต ฟีร์มิโนหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนตัวหลักๆอื่นฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้ คาด 11 ตัวจริงผู้เล่นของลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์ กองหลังมีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เวอร์จิลฟานไดค์ โจเอลมาติป โรเบิร์ตสัน กองกลาง 3 คนมีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ ติอาโก้ คันทาร่า ถ้าในรายของฟาบินโญไม่พร้อมก็น่าจะเป็นนาบีเกต้าที่ลงมาแทน กองหน้าซาดิโอมาเน่ หลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ขัดใจแฟนมาดริดและแฟนเอเวอร์ตัน ฮาเมสให้เหตุผลเชียร์ลิเวอร์พูลคว้าแชมเปี้ยนลีก ฮาเมส โรดริเกซกองกลางดีกรีทีมชาติโคลอมเบียเปิดเผยว่าเขาต้องการให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศที่กรุงปารีสณประเทศฝรั่งเศสวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ ฮาเมสวัย 30 ปีที่เคยเล่นให้ทั้งเรอัลมาดริดและก็เอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองของลิเวอร์พูลก่อนที่เวลานี้จะมาค้าแข้งอยู่ในสโมสรในกาตาร์ให้เหตุผลที่เชียร์หงส์แดงว่า เพราะอยากเห็นหลุยส์ ดิอาซปีกเพื่อนร่วมชาติได้แชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรป ฮาเมสเผยว่าผมต้องการให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ผมมีเพื่อนหลายคนที่เรอัลมาดริดและพวกเขาก็เป็นทีมที่ยากที่จะเล่นด้วยในเกมแบบนี้ อย่างไรก็ตามผมต้องการให้ดิอาซได้แชมป์ ทั้งนี้ดีอาร์ได้รับคำชมว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าสุดๆในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาหลังย้ายจาก FC ปอร์โตมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวเบื้องต้น 37 ล้านปอนด์ ก่อนทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้